นี่ครับตัว A ครับ เป้งเขาให้ครับพันสามครับ โอ้โห มันอย่าบอกใครเชียวครับ โอ้โห ดอกนี้โกงตายชัดๆครับ จากร้อยกว่าบาทครับ โอ้โห กลับมาได้ครับบอกเลยครับ โอ้โห super mega win ครับ ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สมหวังสล็อต Channel อีกครั้งนะฮะ มา Lucky Neko ครับ ค่าย พี จี ครับ คุณหน้าคุณตากันดีครับ เวลาเล่นอยู่ที่ตอนนี้ประมาณเที่ยงสิบห้านาทีครับ เที่ยงวันนะ ไม่ใช่เที่ยงคืนครับ เที่ยงเที่ยงแบบนี้ครับ ทุนปานกลางครับ พอจับต้องได้ครับ สองพันแปดร้อย ครับ มา ซื้อ free spin เมื่อกี้เท่าไหร่ สามพันเลย สองพันสี่ ไม่เอาเดี๋ยว หมุนเองด้วยครับ มา ลองหมุนเองซะหน่อยครับ ว่ามันจะยังไงครับ มัน ถ้ามันดีมันดีเลยครับ หมุนเองเนี่ยผมบอกเลย เพราะว่า มันเผื่อฟุกเข้า เอ่อ free spin ด้วย เราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครับ โว้ว ตัวนี้ตัวแพงนะเนี่ย ไปครับ ซูชิครับ แต่ข้อเสียของการไม่ซื้อเข้าไปครับ ตัวคูณมันไม่สะสมครับ มันต้องแตกเป็น combo ครับ อย่างข้างในตัวคูณเท่าไหร่มันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วย โชคนิดนึงนะ ก็มาดูครับ หมุนเองจะเข้า free spin ได้หรือเปล่าครับ ผมกดไปที่พันหมุนนะ ยาวๆไปครับ โอ้ย ถ้าแบบนี้อยู่ข้างใน free spin นี่บอกเลยครับ โอ้โห ไส้แตกครับ ตัวแพงด้วยครับ เป็นซูชิ อันนี้ อันนี้ข้าวปั้นครับ ดูครับ เนี่ยครับ แล้วมันก็หายไปครับ ตัวคูณครับ มันก็จะไปเริ่มใหม่ แตกทีหนึ่งมันก็ไปคูณสองทีหนึ่งครับ ไปต่อครับ เปลี่ยนเขาให้ครับ ตัว A นี่ครับ อยู่ข้างนอกนี่ครับ ก็ต้องลุ้นไอ้ตัวนี้ครับ เจ้า เจ้าเหมียวเนี่ยครับ จะเป็นตัวคูณสองให้ครับ หนึ่งตัวคือ คูณสองครับ สองตัวก็คูณสี่ไป หมุนต่อไปมันก็จะหายไปอย่างเงี้ยครับ โอ้ กลองครับ เข้าไหม ไม่มา ไม่เป็นไร เริ่มถดถอยนะ <laughs> ภาพรวมตามอยู่เล็กน้อยครับ ผ่านไปประมาณห้าสิบหมุนครับ ไปด้วยเบ็ดสี่สิบครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ใครรับชมรับฟังและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ กด Subscribe กดติดตามช่องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ตามชื่อครับ สมหวัง สล็อต Channel ครับ ใครกดติดตามก็ขอให้สมหวังทุกประการแล้วกันนะครับ ส่วนตอนนี้ครับ เนี่ย ซ้ายมือด้านล่างครับ จะเห็นตัวเลขว่า ผมเหลือพันห้าแล้วครับ มา มาสองพันกว่านะ ประมาณสองพันแปด แหมถดถอยไปเยอะเลย เอาไงดีล่ะ โอ้ ดอกนี้สวยอยู่ เค ลงไหม ไม่ลง เข้าปั้นครับ ยังได้อยู่ ตัว A ครับ ตัว A ตัว K ถ้าตัวอักษรเนี่ยมันจะเป็นตัวถูกนะฮะ ตัวอักษรก็สิบอะไรพวกนี้ ว้าว ลุ้น scatter ครับ มาแล้วสามครับ เอาละ เอาละ ฮึบ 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 ไม่มาครับ โอ้โห เสียดาย นึกว่าจะได้ฟรีแล้วฮะ ค่อนข้างยากครับ กับการที่หมุนธรรมดาแล้วเข้าไป free spin ถ้ายิ่งเป็นเกมไหนที่มีให้ซื้อนะ เข้ายากผมบอกเลย จากที่ผมเคยเล่นมาหลายๆเกมครับ แต่เกมเนี้ยดีตรงที่มันแตกค่อนข้างบ่อยครับ นี่ครับ โอ้โห หลาย combo ด้วยเนี่ย คูณสองด้วย พันเปียงเขาให้ครับ สองพันสี่ โอ้ สองร้อยสี่สิบครับ โทษที จะเอา สองพันซะแล้ว ฮึบ เข็นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ อย่างว่าครับ หมุนข้างนอกมัน ตัวคูณมันรีตลอดครับ กลับมาศูนย์อยู่เรื่อยครับ โอ้โห เริ่มถดถอยครับ พันหนึ่งเข้าไปแล้วครับ เอาไงดีชาวเรา หยุดก่อนแล้วกัน อ่า ผมว่าผมซื้อดีกว่า <laughs> ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวครับ พันห้าเหรอ เบ็ดยี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยนะ มีพันไหม มีอีกทีก็พันสองเลยครับ ไม่พอครับ มา เก้าร้อยก็เก้าร้อยครับ ไปครับ ได้เท่าไหร่ครับ สิบหมุนครับ คูณสองครับ เริ่มด้วยคูณสองนะ สิบหมุน ไปครับ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วครับ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วครับ ช็อตนี้ เอาหน่อยครับ คูณหกครับ นี่ครับ ตัวคูณมันยังอยู่ครับ อ่า ได้เข้าปั้นมาครับ โอเคหน่อยครับ ตัวคูณเพิ่มมาครับ เป็นคูณแปดครับตอนนี้ เข้าปั้นอีกแล้วครับ คูณสิบครับ เปียงเข้าให้ ตัวคิวเข้าครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยครับ โว้โห ตัวคูณสองสี่หกแปดครับ โอ้โห เป็นคูณสิบแปดไปเลยครับ โอ้ เข้าอะไรก็ได้ครับเนี่ย อีกสองหมุน นี่ครับ เข้าปั้นครับ คูณยี่สิบสอง เปี้ยงเข้าให้ครับ ตัว J กับสิบครับ โอเคครับ นี่ครับ แมม แมม Q ครับ แมม Q แล้วก็ตัว K ครับ แมมหรือ Q แล้วก็ตัว K นั่นแหละครับ มา ไปต่อครับ โอ้โห ดอกนี้สวยนะ ได้หลายตัวอยู่ครับ เข้าปั้น big win รัวๆครับ ซื้อมาเก้าร้อยยังไงเอ่ย หมุนสุดท้าย โอเค ตัว J แถมครับ เข้าปั้นนิดหน่อยครับ สิบมาอีกหน่อยนึงครับ ตัว A ลงไหม ไม่ลงครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ เก้าร้อยครับ จากเหลือร้อยกว่าบาทของเราครับ กลับมาแล้วครับ นี่ครับ เบ็ดเสร็จครับ รวมเท่าไหร่ครับ ไม้เก้าร้อยบาทของเรา หนึ่งพันสองร้อยครับ ได้กำไรมาประมาณ สามร้อยครับ มา ไปต่อครับ เมื่อกี้เบ็ดเท่าไหร่นะ พันสองครับ โอเค มา โกงตายครับ ผมบอกเลย จากเหลือร้อยกว่าบาทแล้ว ร้อยสามสิบกว่าบาทครับ โอ้โห ขึ้นมาได้ครับ จากการหมุนไม้เก้าร้อยนะ ได้กำไรมาสามร้อยครับ ไม้ที่สองครับ การซื้อ free spin ครับ นี่ครับ พันเข้าครับ ไม้นี้พัน พันเท่าไหร่นะ พันสองใช่ไหม เจ อุ้ย คูณยี่สิบเข้าไปแล้ว เอาละ คูณยี่สิบครับ นี่ครับ ซูชิครับ ห้าร้อยครับ big win ครับ แตกอีกแล้วครับ mega win ไปเลยครับ โอเค ไปต่อ นี่มาอีกแล้วครับ โอ้โห เค เจ แล้วก็เข้าปั้นครับ เจ็ดร้อย ซูชิแถมไปอีกครับ สามร้อยครับ นี่ครับ โอ้โห คิวเข้าครับ โอ้โห combo สาม combo ครับ เน้นๆครับ super mega win ครับ พันหนึ่งครับ ดอกเดียวครับ มาคูณยี่สิบสี่ครับ โอเค เข้ามาหน่อยนึง ไปต่อครับ ไม่มานะ โอ้โห เสียดายครับ หมุนสุดท้ายของเราไม่แถม คูณซะสามสิบเลยครับ สองพันครับ ไม้นี้ครับ ซื้อมาเท่าไหร่ พันสอง กำไรแปดร้อยครับ สองพันหนึ่งแล้ว สองพันหนึ่งครับ เริ่มมานะ เริ่มจะคืนทุนแล้วครับ ทุน สองพันแปด โดยประมาณ อ้าว สองพันหนึ่ง พอดีครับ โอเค <laughs> ถ้าแบบนี้ครับ แบบนี้จัดสิครับ รออะไรครับ จากร้อยกว่าบาทนะ ซื้อเก้าร้อย พันสองครับ ได้กำไรมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ครับ ออินเข้าไปครับ ไม้พันสองของเราครับ โอเคครับ มาครับ คูณสิบครับ เป้งเขาให้ครับ พันหนึ่งครับ ดอกเดียวครับ ตัว เอ มาอีกครับ คูณสิบหกครับ สองร้อยกว่าครับ ซูชิแถมมาอีกครับ เป้งเข้าให้ครับ สามร้อยครับ สิบแถมมาครับ คูณยี่สิบ โอเคครับ โอ้โห คอมโบได้สวยครับ สามสี่ ดอกติดกัน โอเค super mega win พันเจ็ดครับ ถ้าคูณยี่สิบเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ ตัว เค มาครับ ต่อเนื่องไหม ไม่มา เค มาอีกที ลงอะไรครับ สิบครับ โอ้โห มีโคมไฟกับกองมารอครับ มีโคมไฟกับกองมารอ เอาซูชิไปก่อน ยังไง ไม่มานะ โอ้โห แถวแรกครับ อะไรก็ได้ครับ กองหรือโคมไฟอะไรก็ได้ครับ ตัวแพงทั้งนั้นครับ มารออยู่ สองสามตัวครับ สองสามแถว ไม่มานะ โอ้โห เสียดายครับ ดอกนี้ อ่ะ เขาปั้นไปครับ นี่ครับตัวกองครับ โอ้โห เต็มเต็มครับ คูณยี่สิบสอง ตัวแพงด้วยครับ สองพันเจ็ดครับ ทีเดียวครับ ประมาณ ห้าหก ตัวนะ โอ้โห สองพันเก้าครับ super mega win ครับ thank you very much ครับ ไปต่อครับ เหลืออีกสองหมุน คูณยี่สิบสี่ สองหมุน ยังไงดี แถมไหม เข้าปั้นมาอีก แปดร้อยครับ โอเค นี่ครับตัว เอ ครับ เป้งเข้าให้ครับ พันสามครับ โอ้โห มันอย่าบอกใครเชียวครับ โอ้โห ดอกนี้โกงตายชัดๆครับ จากร้อยกว่าบาทครับ โอ้โห กลับมาได้ครับ บอกเลยครับ โอ้โห super mega win ครับ ไม้สุดท้ายครับ ไม่แถมครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับ จากเหลือร้อยกว่าบาทครับ ซื้อเจ้าตัวฟีเจอร์ครับ ไปเก้าร้อยเหลือร้อยกว่าบาท สามไม้ติดครับ เพิ่มมาเรื่อยๆครับ จากไม้เอ่อเก้าร้อยนะ จากเก้าร้อยแล้วก็ไปเท่าไหร่ พันสองไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ไปนี่ครับ พันสอง เก้าร้อย ได้กำไรมาหน่อยหนึ่ง ก็ซื้อไป พันสอง แล้วก็ เท่าไหร่ พันแปด นี่ไม่น่าใช่ ไม้สุดท้ายเราเป็น สองพันหนึ่ง นะ เท่าที่ผมจำได้ ใช่ครับ สองพันหนึ่ง ครับ ไม้สุดท้ายของเราครับ โอ้โห จบได้สวยเลยครับ จบได้สวยครับ ถือว่ากำไรพอ พอได้ครับวันนี้ สองพัน กว่า ตีไปซะ กำไรประมาณ สี่พัน กว่าครับ เกือบ ห้าพัน ครับ ประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับ โอ้โห โอเคครับ วันนี้ก็คงแยกย้ายแต่เพียงเท่านี้ครับ ในเมื่อมันบังคับเราซื้อครับ เราซื้อสู้ไปครับ โกงตายจริงๆครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง สมหวังสล็อต Channel ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ Thank you very much ครับผม